สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะ สิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ พบพ้อกับอิงฟ้าอีกแล้ว สบายดีนะแม่ลูก ທຸຈ້າກ່ອນລູກ ທຸຈ້າງາມໆກ່ອນລູກຫຼ້າ ທຸຈ້າ. หลังจากอาบน้ำแล้วเรียบร้อย เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ได้บ่ โอ้ย ฮ้อนแท้
ฮ้อนค่ะ
จ๊ะเอ๋ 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 ไหน ให้ไผ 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 ให้แม่บ่ ฮ้อนเด้ ไปหาน้ำก่อนว่า ไปหาก่อนเด้อ เดี๋ยวเอื้อยอาบนะ มีคนอยู่นำหมาน้อยก่อน เดี๋ยวแม่จ่อยสิอาบ จกไหลว่ะ ທຸຈ້າບໍ່? ເອ ໃຜຈະເອົາຕີນໄປອົມລູກຫຼ້າ? ອຸ້ຍ ຂີ້ດຽດເດ້ ຂີ້ດຽດເດ້. ບໍ່ເອົາລູກ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາລະ. จ๊ะเอ๋ ພີ້ ແມ່ຢູ່ພີ້ລູກ. ອ່ະ ແພເຈົ້ານີ້ ອ່ະ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ອົມນິ້ວ ອ່ະ ດົມແພນີ້ວະ ດົມແພວະ ດົມແພນີ້ ເອີ.
ໃຫ້ລູກ ເບິ່ງ ແຫວະນົມ. ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝຸນ. ໃສ ອີຫຍັງລູກ? ເກັ່ງແທ້ອັນນີ້ ເອີຍ ເຮັດຄ່ອມກໍໄດ້ ເຮັດງ່າຍກໍໄດ້ອັນນີ້ ເກັ່ງແລ້ວລູກແມ່ນີ້ ບໍ່ ເອີຍ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງຂຶ້ນແລ້ວລູກແມ່ນີ້ ເບິ່ງດູນະ ຜົມບໍ່ ນີ້ ຢ່າອົມຫຼາຍນິ້ວນະ ອາກາດຮ້ອນ ໃສ່ເສື້ອກ້າມບໍ່ລູກ ໃສ່ເສື້ອຄຸນຍາຍບໍ່ນີ້ ບໍ່ ຄຸນຍາຍນ້ອຍບໍ່ນີ້ ບໍ່ ບໍ່ລູກ. ເບິ່ງແມ່ຄັກແທ້ ເບິ່ງແມ່ຄັກແທ້ ຍິ້ມໃຫ້ແມ່ດີກວ່າ. ອ່ະ ທຸຈ້າກ່ອນລູກຫຼ້າ ທຸຈ້າ ງາມໆໄປ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ວ່າຊິຍິ້ມວ່າຊະລູກ ທຸຈ້າ ໄປ ໄປ ມາລູກ ທຸຈ້າ ຍິ້ມເປີຍໆ ຍິ້ມເປີຍໆ ເອົາລະ ເຮ້ ເຮ້ ວ່າ ຍິ້ມເກັ່ງແທ້ນີ້ວ່າ ເອົາລະ ໂດຍ ທຸຈ້າບໍ່ນະ ໃຊ່ນະ ທຸດີໆງາມໆນະກວ່ານະ ເຮັດອະໄລທຸຈ້ານະລູກ ເບິ່ງ ຢ່າພາເອົາເຂົ້າປາກ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າງາມໆກ່ອນ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ໂອເຄ. ປິ່ນໄປທົ່ວຫ້ອງອັນນີ້ວະ ມາງລະເບີດບໍ່ ບໍ່ ມາລະ ດຶດໆໆອອກອັນນີ້ບໍ່ ວ້າຍ ອັນນີ້ ເອີຍ ອັນນີ້ບໍ່ <laughs> ຄຸນຍາຍນ້ອຍເດ້ ຄຸນຍາຍນ້ອຍເດ້ ອັນນີ້ບໍ່ລູກ ເອີຍ ຄຸນຍາຍເດ້ນີ້ ຄຸນຍາຍນຸ່ງເສື້ອຄຸນຍາຍບໍ່? ຫຶ? ຫຶ?
อย่าเอาเข้าเลิกแล้วล่ะ อ้วกแตกนะ เฮ้ย บ่ เฮ้ย ให้ดอก เบิ่งตีนน่ะ ยึงใส่กล้องแม่กว่าลูกอะ หืม ไผ หืม เบิ่งอีหยังติด หืม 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 เทนเทน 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 เทน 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 เอาลูก ไผ หืม อมอีกแล้วนะมือน่ะ แซ่บเหรอเนี่ย หืม หืม อ่ะ แพ้ตัวนี้ ล้ม โอ้โห จำได้แพ้แล้ว เอาละ ใช่ มันบ่หอมบ่ มันบ่หอมบ่ ขี้ไคลออกเบิดบ่ ฮะ ไผสิอมลูกล่ะ ล้มแล้ววะ บ่สิอม ให้เอาแพเข้าไปอมนำบ่ซะ แล้วก็เอาขึ้นดมหนึ่งสิ อ่ะ อี หอมบ่ หอมบ่ มีแฮงบ่ มีแฮงบ่ <laughs> มีแฮงบ่ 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 อี ทนนิดหน่อยๆ ก็ดมแพนี่ ดมขี้ไคลเจ้าของอันนี้ โอ้โห อ่ะ นอน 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 แม่สิตบตูดให้นี่ นอนเด้อ นอนเด้อ แม่ตบตูดให้เด้อ เพิ่นมักนอนมีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ นอน นอน แม่ตบตูดให้เด้อ หันหน้าดู หันหน้าหนีแม่บ่ บ่ อ่ะ นี่ เฮ็ดไป เฮ็ดไป เฮ็ดนั่นก็เป็นอันนี้วะ วะ โอ้ย จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ <laughs> ดิ้นน้ำลายเฉย ใช่ลูก ฮะ ว้ายกขึ้นสูงไง สิเฮ็ดหยังบาดนี้ สิคานบ่ลูกบาดนี้ บ่ เออ ย่อแขนขึ้นสูงไง อีหล่าสิเฮ็ดหยังน้อนี่ ผู้ยกก้นขึ้น คานบ่เฮ้ยนี่ คานเป็นแล้วอันนี้ บ่ มาแม่สิตบตูดให้ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ลูกละ หืม เบิ่งแม่เช็ดให้น้ำลายฮะ กระลบก้นขึ้นสูงแฮะ เนี่ยก็ ให้แม่บอดิดปึงปึง หึ แม่ก็นึกว่านอนเด้ <laughs> หมาน้อยเอ้ย นอนนะแม่ลูก นอนหันหน้าหนีแม่บ่ คือบ่หันหน้าไปทางนั้นลูกล่ะ แม่ไปนอนนะเสยเด้อ แม่ไปนอนนะเสยเด้อ เด้อ อีหล่าก็นอนเด้อลูกเด้อ ทำไมจุดๆ ให้แบบนี้บ่ หืม ชึ่งเนี่ย คือกางออกลูกเลียให้ลูกเห็น หืม แม่ไปนอนก่อนนะเด้อ ลูกนอนเด้อ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ เดี๋ยวสิกล่อมลูกสาวนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ง่วงแล้ว เดี๋ยวสิตบตูดเพิ่นนอนก่อนเนาะ แล้วกล่าวคำว่าสบายดี